คาราวานความสนุกจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กยังสนุกไม่หยุดหย่อน
ออนทัวร์รอสนุกรัวๆ ทั้งสระบุรี และที่กทม
สนุกต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายนกับ Network on Tour at ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีจังหวัดสระบุรี
สนุกฟินไม่พร่องไม่ออมมือใส่ไม่ยั้งกับพลังศิลปินบนเวทีที่จะให้คุณฟินแบบฟรีๆ
กับฟรีคอนเสิร์ตจากกุ้งสุธิราช
เต้วัชสัน
ยิ้มสุธิดา
ป่านปานชีวา
เฟรนชิพเสถียรพงศ์
จ่อยรวมมิตร
กีตาร์นิพาพร
และต่ายอรไทย
สนุกช็อปของดีและของแจกฟรีจากดีเจแบงค์
ดีเจเฟรนชิพ
ดีเจหน่อง
ดีเจกระต่ายและดีเจแอนนี่ที่หน้างาน
ดีเจเต้
เน็ตเวิร์กออนทัวร์สระบุรีมันต้องชุดใหญ่
ไปเจอกันที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี จังหวัดสระบุรี สนุกฟรีตั้งแต่ สิบโมงเช้า
เน็ตเวิร์กออนทัวร์สนุกชัวร์สนุกจริงและสนุกฟรีเพราะเรามีเกรดคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน
ซาร่าตัวยามารินคอร์ดสหรัฐอเมริกาปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
กาแฟโกรโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกรโบริสดชื่นไปกับคุณ
ยาหอมเทพจิตตราห้าม้าอมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจชื่นใจหาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทย
ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ
และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี